นี้ฟ้าเปิดนะคะ อากาศสดใสมากๆเลยค่ะ แดดออกแรงเลยคาเฟ่ก็มีมุมถ่ายรูปเพิ่มอีกหลายมุมเลยค่ะ
ที่นะคะ
ตรงต้นไม้ด้านหลังนี้นะคะ พี่ช่างก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จอากาศแบบนี้นะคะ
อาก
ถ่ายรูปออกมาก็คือแสงสวยมากๆ วันนี้น้องมดก็เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่คาเฟ่นะคะมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วค่ะ ไว้ลงดูเป็น story ค่ะคาเฟ่เล็กๆสไตล์มินิมอลค่ะ
เป็น
ส่วนด้านหลังนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีฟาร์มไก่เล็กๆค่ะ พี่ๆท่านไหนมาเที่ยวคาเฟ่นะคะ ก็แวะไปดูน้องไก่ได้อากาศแจ่มใสนะคะ
วันนี้
ปล่อยน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นกันสักหน่อย ช่วงนี้บรรยากาศที่สวนผึ้งก็อากาศดีเลย
ค่ะ และทีนี้
วันหยุดยาวนะคะ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แวะมาเที่ยวสวนผึ้งกันได้นะคะพี่ๆคาเฟ่นะคะมี
ที่จอดรถ
2 ที่ค่ะ ด้านหน้าคาเฟ่แล้วก็ด้านหลังนะคะ พี่ๆสามารถเลือกจอดได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีคุณลุงนะคะ ลุงของน้องมดเองค่ะ ช่วยโบกให้ด้วยนะบรรยากาศที่คาเฟ่ก็คลึกครื้นเลยน้องมดดีใจมากค่ะ
นะคะ และค่ะ
มีพี่ๆน้องๆบางท่านนะคะ มาเกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะ รออีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำห้องทำเค้กนะคะ เดี๋ยวจะมีเค้กให้ลองชิมอีกเยอะแยะเลยค่ะ FC ตัวน้อยน้องมดนะคะ
ค่ะ
เยอะมากๆเลยค่ะน้องมดกลับมาดูวิดีโอทุกครั้งเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ได้ถ่ายกับพี่ๆน้องๆนะคะยิ้มแก้มปริเลยค่ะ
คะ
ดีใจสุดๆเลยพี่ๆหลายท่านนะคะ
มี
บอกว่าติดตามน้องมดตั้งแต่เลี้ยงไก่เลี้ยงกบแรกๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องมดก็มีคาเฟ่เล็กๆแล้ว
ซึ่งใน
แต่ละวันนะคะพี่ๆที่ติดตามน้องมดนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องมดนะคะ ลงมือทำทุกวันเลยค่ะ ไม่หยุดนิ่งเลยยิ่งทำน้องมดก็ยิ่งมีความสุขนะคะน้องมดสัญญาเลยค่ะ
ยิ่ง
ว่าจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆพี่รอชมแล้วก็รอติดตามกันได้เลยถ้าใครมาสวนผึ้งนะคะ
พี่ และถ้าค่ะ
ก็มีที่เที่ยวเยอะ มีครบจบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลำธารป่าเขาสวนสัตว์นะคะ
ค่ะ
และบรรยากาศก็ดีค่ะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ พี่ๆหมอกลงทุกวันพี่ๆนะคะ
และ
ก็สอบถามน้องมดนะคะ ว่ายังเลี้ยงไก่อยู่ไหมน้องมดยังเลี้ยงไก่อยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือทำหลายอาชีพมากๆเลยค่ะพี่ๆแต่ละวันก็คือไม่ว่างเลยค่ะทำหลายอย่างมาก
คะ ใน
ถ้าพี่ๆท่านไหนได้มาเที่ยวคาเฟ่นะคะ
ถ้า
มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ เราจะมีให้แต่พลังบวกซึ่งกันและกันนะคะใครที่กำลังอยากจะลองทำอะไรสักอย่างนะคะ
ค่ะ หรือ
ลุยเลยใจค่ะ
ตั้งค่ะ
แล้วก็วินัยสำคัญมากๆน้องมดจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านเหมือนที่พี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องมดค่ะ
มาก